เป็นครูใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอฝากเด็กๆด้วยนะ ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่งในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มแข็งตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้านายวรวิทย์ โนนพยอม ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านป่าสุ่มหนองปิงวิทยาคาร สวัสดีครับ
ข้อมูลผู้รับการประเมิน ข้าพเจ้า นายวรวิทย์ โนนพยอม ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ้านป่าสุ่มหนองปิงวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 ประวัติการศึกษา ในระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านเหล่ายาว อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคาม เขต 1 ระดับมัธยมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ศึกษาที่โรงเรียนเหล่ายาววิทยาคาร อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต 26 ระดับปริญญาตรี ศึกษาที่คณะศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ ข้าพเจ้าได้รับบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2566 ที่โรงเรียนบ้านป่าสุ่มหนองปิงวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 จนถึงปัจจุบัน ตามที่กคศกำหนด ข้าพเจ้าสอนรายวิชาภาษาไทย สอนรายวิชาลูกเสือ เนตรนารี สอนรายวิชาแนะแนว สอนรายวิชาลดเวลาเรียน กิจกรรม PLC สังกัดกลุ่มงานบริหารทั่วไป และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย
องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ารักในครอบครัวโรงเรียนบ้านป่าสุ่มหนองปิงวิทยาคาร แสดงความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครองนักเรียน และบุคคลอื่น ๆ ด้วยความเต็มใจ และมีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมเข้าแถวในตอนเช้า พร้อมทั้งร้องเพลงชาติด้วยความภาคภูมิใจ ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ของความเป็นข้าราชการ และประพฤติตนตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์การเป็นข้าราชการครู ปฏิบัติตนตามกฎหมาย และอยู่บนความถูกต้อง คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าเห็นความสำคัญในการเข้าร่วมกิจกรรมที่แสดงถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน และส่วนของกิจกรรมที่แสดงให้เห็นถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมของชาติ การมีจิตบริการและจิตสาธารณะ ช่วยงานฝ่ายอาคารสถานที่ในการจัดสถานที่ในกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมการอบรมในการหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองอย่างรอบด้านอย่างต่อเนื่อง ศึกษาด้านการเปลี่ยนแปลงวิทยาการ ศึกษาบริบทของโรงเรียน และมีการรายงานการประเมินตนเอง เพื่อให้ทราบเกี่ยวกับผลที่เกิดจากการทำกิจกรรมต่างๆ ข้าพเจ้ามุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน โดยการคอยเป็นผู้ดูแลให้คำแนะนำในการทำกิจกรรมต่างๆ ให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ เช่นการเข้าร่วมการอบรม มีความรักความเมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค การไม่ปฏิบัติตนเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน โดยการรับฟังความต้องการของนักเรียนโดยใช้เหตุและผล เช่นบ้างกิจกรรมนักเรียนสามารถที่จะฟังเพลง พร้อมกับทำงานไปด้วย และหากเมื่องานเสร็จสมบูรณ์สามารถเล่นเกมเพื่อผ่อนคลาย ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียนในการส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย และเป็นแบบที่ดีแก่ผู้เรียนในการส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยในสถานศึกษา 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ายึดหลัก ความพอประมาณ มีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกัน นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ภายในห้องเรียน มาประยุกต์ใช้กับงานที่รับมอบหมาย มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตของตนเอง 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้องรวมถึงสิ่งที่ดีๆ ให้กับผู้เรียน เช่น การออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้เน้น ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ และศึกษาเทคโนโลยีใหม่ๆ นำมาประยุกต์ใช้ภายในห้องเรียน ข้าพเจ้าสร้างความเสมอภาคให้ผู้เรียนทุกคน โดยไม่เลือกปฏิบัติ และช่วยเหลือส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จ ตามความสนใจ หรือความตั้งใจ และเป็นที่พึ่งให้กับนักเรียนได้ตลอดเวลา มีการจัดกิจกรรมส่งเสริม การใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู ข้าพเจ้ารักในการสอนนักเรียน มีความภูมิใจในวิชาชีพครู เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนด้วยความเต็มใจ ข้าพเจ้ามุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ โดยการแต่งกายที่ถูกระเบียบ รวมกันสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อวิชาชีพ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้นำมาใช้จัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กิจกรรมภายในห้องเรียนเน้นการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ จำลองห้องเรียนให้เป็นเสมือนสถานที่ทำงานจริง 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ข้าพเจ้า ได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบกิจกรรมงานเดี่ยวและงานกลุ่ม การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดทำแบบรายงานการประเมินพฤติกรรมนักเรียน ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน โดยมีการอบรมคุณธรรม 3. ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ในการแลกเปลี่ยนมุมมอง เทคนิคการสอนการประชุมงาน 4. ด้านการทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานเป็นทีมยึดหลักความเข้าใจซึ่งกันและกัน การร่วมด้วยช่วยกัน ความร่วมมือ ร่วมใจของบุคคล การแบ่งงานกันทำอย่างชัดเจน เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน แลกเปลี่ยนความรู้และร่วมกันพัฒนาสื่อ การถ่ายทอดความรู้ การทำ PLC 5. ด้านงานกิจกรรมตามภารกิจบริหารของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ การมีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู ข้าพเจ้ารักในการสอนนักเรียนมีความภูมิใจในวิชาชีพครู เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนด้วยความเต็มใจ ข้าพเจ้ามุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ โดยการสร้างสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ เพื่อเป็นช่องทางใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการเผยแพร่สื่อการสอนและบทความต่างๆ ถ่ายทอดต่อเพื่อนร่วมงานและสังคม ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพในการแต่งกายที่ถูกระเบียบ รวมกันสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อวิชาชีพในสังคมและประเทศชาติต่อไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย ขอขอบพระคุณครับ